อำเภอตระการพืชผล ภายใต้การนำของนายภัทรพลสารการ นายอำเภอตระการพืชผล ขอรายงานผลการดำเนินงานของอำเภอตระการพืชผล ต่อคณะทำงานนิเทศโครงการ และติดตามการดำเนินงาน โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน และโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาดังนี้ หนึ่ง โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน กรมการปกครองได้จัดทำโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน เพื่อให้ผู้ผ่านการอบรมไปขยายผลการเรียนรู้สู่พื้นที่ โดยการสร้างทีมอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนภารกิจสำคัญ สาม เรื่อง ดังนี้ หนึ่ง โครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา สอง โครงการตาม Project Brief ที่ทีมอำเภอได้เสนอไว้ตอนอบรม สาม งานบำบัดทุกข์บำรุงสุขตามบริบทของพื้นที่ในภาพรวมของอำเภอ ทีมอำเภอตระการพืชผลได้เข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน รุ่นที่สาม เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี และได้นำเสนอโครงการเบื้องต้น Project Brief เพื่อเป็นการขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บรรลุเป้าหมายคือ โครงการขับเคลื่อนบทบาทเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม นำสู่ศีล ทาน ภาวนาและการสงเคราะห์ กำหนดขับเคลื่อนให้แล้วเสร็จ ภายในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอตระการพืชผลนำเสนอโครงการเบื้องต้น เพื่อเป็นการขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บรรลุเป้าหมายคือ การขับเคลื่อนบทบาทเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม นำสู่ทาน ศีล ภาวนา และการสงเคราะห์ เป็นโครงการต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดิมจำนวน สามสิบสาม วัด โดยจะขยายผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มเติม อีกจำนวน หกสิบหก วัด ปัจจุบันสามารถดำเนินการได้จำนวน หกสิบสาม วัด ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างน้อยเดือนละสองครั้ง โดยมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมในหมู่บ้านเป้าหมาย ยี่สิบสาม หมู่บ้าน ให้ครบภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอตระการพืชผลได้จัดกิจกรรม Kick Off บทบาทเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดใหม่สีทอง ตำบลหนองเต่า อำเภอตระการพืชผล และในวัดตามหมู่บ้านเป้าหมายจำนวน ยี่สิบสาม วัด โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง จิตอาสาพัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้าน วัด โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สอง ทำบุญตักบาตรนมจืด ข้าวสารอาหารแห้งและปัจจัย สาม ปลูกต้นไม้ ไม้ผล พืชผักสวนครัว พืชสมุนไพร ตามโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สี่ กิจกรรมหนึ่งวัดหนึ่งคลังยาและอาหาร ห้า การนำปัจจัยและสิ่งของที่ได้จากการทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านเป้าหมาย สอง โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ใน ยี่สิบสาม ตำบล ยี่สิบสาม หมู่บ้านพื้นที่เป้าหมาย หนึ่ง ตามเกณฑ์มาตรฐานหมู่บ้านยั่งยืน เจ็ด ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่อยู่อาศัย คณะทำงานระดับตำบล ได้ประชุมร่วมกับคณะทำงานระดับหมู่บ้าน ในการคัดเลือกเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเปราะบาง คนยากไร้ คนด้อยโอกาส เพื่อซ่อมแซม หรือการสร้างขึ้นใหม่ ดำเนินการแล้วเสร็จหกหลังได้แก่ หนึ่ง นายชื่นใจบุญน้อย เลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ สิบ ตำบลนาพิน เป็นผู้ประสบอัคคีภัย สอง นางมัจฉาสอนอาจ เลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ สอง ตำบลนาพิน เป็นผู้ประสบอัคคีภัย สาม นางอัมพรชาติดา เลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ แปด ตำบลเป้า เป็นผู้ด้อยโอกาส สี่ นายเอกบัวจูม เลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ หก ตำบลเซเป็ด เป็นผู้พิการทางสายตา ห้า นายวรุษสาสีมา เลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สอง ตำบลเป้า เป็นผู้ด้อยโอกาส หก นางสาวกุสุมาโสโภกลม เลขที่ แปดสิบ หมู่ หก ตำบลขามเปี้ย เป็นผู้ด้อยโอกาส เจ็ด นางเพ็ญศรีจันทเสน เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่ ห้า ตำบลท่าหลวง เป็นผู้ด้อยโอกาส และ แปด นางสมพองอานนท์ เลขที่ สามสิบสี่ หมู่ เก้า ตำบลกุศกร เป็นผู้ด้อยโอกาส หนึ่งจุดสอง ความมั่นคง นายอำเภอตระการพืชผลร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ณ บ้านพักนายอำเภอตระการพืชผล และนำไปขยายผลในทุกตำบลหมู่บ้าน หนึ่งจุดสาม ความสะอาด หมู่บ้านเป้าหมาย ดำเนินการจัดทำขยะเปียกลดโลกร้อน คัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง และมีการบริหารจัดการขยะชุมชนอย่างเป็นระบบ หนึ่งจุดสี่ ความสามัคคี หมู่บ้านเป้าหมาย ดำเนินการจัดระเบียบคุ้มบ้าน มีการประชาคมใช้กฎกติกาของหมู่บ้านตนเอง และจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์เป็นประจำทุกเดือน หนึ่งจุดห้า ความร่วมมือ คณะทำงานระดับหมู่บ้าน ร่วมประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชนเป็นประจำทุกเดือน หนึ่งจุดหก ปฏิบัติศาสนกิจ ประเพณี และวัฒนธรรม หมู่บ้านเป้าหมาย ดำเนินการเข้าร่วมจัดพิธีทำบุญตักบาตรในวันธรรมสวนะ ตลอดจนกิจกรรมทางประเพณีของแต่ละหมู่บ้าน เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีตามฮีตสิบสองคองสิบสี่ มีการเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ของผู้นับถือศาสนาคริสต์ หนึ่งจุดเจ็ด ความมั่นคงปลอดภัย หมู่บ้านเป้าหมายดำเนินการร่วมกับฝ่ายปกครอง ฝ่ายตำรวจ ในการรักษาความสงบเรียบร้อยงานบุญประเพณีต่างๆ การแสดงมหรสพ งานอุปสมบท งานแต่งงาน งานทำบุญ งานขึ้นบ้านใหม่ ตลอดจนการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้าน การจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถนน ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความปลอดภัยของผู้สัญจรไปมา สาม การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยระบบไทย คิว เอ็ม อำเภอตระการพืชผล พบปัญหาการสำรวจข้อมูลระบบไทย คิว เอ็ม จำนวน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสอง ปัญหา ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรียบร้อย ทั้งนี้ การบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยใช้กลไกพลังบวร ในการกำหนดเป้าหมายการพัฒนา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็ง รวมทั้งสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามร่วมกัน ขับเคลื่อนการดูแลสังคมผ่านกิจกรรมการเกื้อหนุน ส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และสามารถปรับตัวได้ต่อบริบทความเปลี่ยนแปลงท่ามกลางภาวะวิกฤตในปัจจุบัน นำไปสู่สังคมที่มีความสงบสุข ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สืบไป